มีกล้องกล้องสนั่น บนรถตู้แล้วมีผู้กำกับ มีกล้องกล้องสนั่น บนรถตู้แล้ว มีผู้กำกับออส มีคมเพชรแล้วมีเทรนเนอร์ แล้วก็มี เต็ก กับเทรนเนอร์ก็มาคุยกัน ก็คุยในเรื่องของการการชกมวยชกไงชนะนะ ผมไม่มีเจตนาอะไรที่ที่ทำให้นักมวยเสื่อมเสียนะ ผมเรียกเรียกนักมวยขึ้นมาคุยเนี่ยก็คือได้ตังค์แล้วยังไงต่อยต่อยชนะ นี่คือคือเหตุผลที่ผมเรียกมาแล้วเมื่อก่อนผมก็เรียกมาตลอดก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย นะมีนักข่าวชื่อไอ้แชมป์เนี่ย ที่มันไม่ชอบผมเนี่ย ผมถามว่าผมไปทำอะไรให้มันวะ นะแล้วผมเจอต่อหน้าผมจะถามว่าคุณมีอะไรกับผมหรือเปล่า นะผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ป๋องหรือหนุ่ยไดโม หรือแจ๊สหรือพี่นกหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย เขาไม่เคยมากล่าวว่าผมอะไรเลยเขามีแต่ชื่นชมผมว่าผมแม่งมีแต่แจกแจกทอง อาชีพนักมวย นะมากล่าวหาว่าผมนี่ คิดไม่ดีกับนักมวย บางทีมันก็เกินไปนะถ้าคุณไม่ชอบผมเนี่ยคุณก็ไม่อยากไปยุ่งกับผมนะทางใครทางมัน นะคุณมีอาชีพนักข่าวคุณก็ทำของของช่องคุณไป คุณอย่ามาก้าวก่ายในส่วนของผมเพราะผมก็ แค่ไปช่องเจ็ดสีแค่อาทิตย์ที่สองใช่ไหม คุณก็หาเรื่องเล่นงานผมแล้วผมถามว่า คุณมีอะไรกับผมหรือเปล่าวะแชมป์ ถ้ามีอะไรกับผมทักมาหาผมได้เลยนะ พร้อมพร้อมที่จะคุยและพร้อมที่จะจะทำอะไรก็ได้ว่ามาเลยเอาอะไรว่ามาเลยนะแต่ถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องกับผมคุณก็อย่ามาอย่ามายุ่งกับผม นะทางไปทางมัน ผมเตือนคุณเลยนะว่าว่าคุณอย่ามายุ่งกับผม นะ ลูกพี่คุณเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก นะต่างคนต่างทำมากิน คุณก็มีอาชีพคุณผมก็มีอาชีพผม ผมเป็นเทรนเนอร์เป็นหัวหน้าค่ายพีเคแสนชัยผมดูแลนักมวยผม นะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วมวยผมเนี่ย ผมซื้อมาถูกต้อง ถ้าผมไม่พอใจผมก็ต้องย้ายศึกไปไปต่อยกลุ่มพลังใหม่ อันนี้ก็อย่ามาว่าผมเพราะไอ้คนคนเดียว ทำให้มันเป็นแบบนี้ผมถือว่าไอ้คนนี้มันไม่ให้เกียรติผม นะเจอก็ต้องไม่ต้องมายกมือไหว้กัน เข้าใจนะใครอยู่ที่ผมอ่ะผมพูดตลอดว่า อยู่จนเลิกนั่นนั่นคืออาชีพเราเราก็ไม่อยากทะเลาะกับใคร นะเขามีหน้าที่สื่อเขาสื่อของเขาไป ไม่ใช่เขาจะสื่อปากดี ว่าคนนู้นคนนี้เดี๋ยวสักวันก็ต้องเจอดีอ่ะ ผมรับรองเลยนะ ไม่รู้ว่าใครทำทำคุณอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่หยุดปาก ว่าคนนู้นคนนี้นะสักสักวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง นะผมก็ไม่ไม่อยากจะมีเรื่องหรอกเพราะว่า ทางในทางมันคุณมีอาชีพอะไรผมก็ทำอาชีพคุณไป คุณเป็นนักข่าวผมก็ไปเนี่ยคุณถามพี่โชคดิ
วันนั้นน่ะ
พี่โชคเป็นคนเรียกนักมวยขึ้นรถเนี่ย
วันนั้นช่องเจ็ด